สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี 2567 ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจมรจันทร์แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ 2567 บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี 2567 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บ 8 เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ 21 เมษายน 2567 พระเสาร์จรวงเล็บ 7 เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี วงเล็บมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บ 0 เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 เมษายน 2567 เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บ 8 ถึงพฤหัสบดีวงเล็บ 5 เป็นกาลกินีจรถึงพระจันทร์วงเล็บ 2 เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมือง 21 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม 242 ย่าง 243 ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บ 6 พระอังคารวงเล็บ 3 เป็นสีจร พระราหูวงเล็บ 8 เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี 2567 ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ทั้งปีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลมอากาศไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ 38 ศพ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู เมื่อ 6 ตุลาคม 2565 ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปีเกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ ปีต่อไปข้ามมาปี 2567 ดวงเมืองปี 2567 เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เกิดขึ้นจริงแล้ว หมอนิดทวีกูลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี 2567 ระบุว่า ดวงเมืองปี 2566 ว่าแย่แล้ว เศรษฐกิจนั้น ปี 2567 จะแย่กว่าเดิม เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี 2566 เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการก็จะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี 2567 ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้าน หรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่า มีคนจำนวนไม่เกิน 10% ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก 5-7% ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นอาการโคม่า น่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป หัวละ 10,000 บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่า หนี้ของประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจนั้นจะฟุบยาวไปอย่างน้อย 2-3 ปี วงเล็บรวมทั้งปี 2567 ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ปีพ.ศ. 2567 ให้ระวังภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว และระวังในเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วย หมอปลายพระกระซิบผ่าดวงเมืองคำว่าล้มละลายจะมีมากกว่าปีที่แล้ว 2-3 เท่าตัว ดูดวงวันนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ดวงชะตา 2 เดือนหลังจากนี้ก่อนจะถึงสิ้นปี 2567 จะเกิดเรื่องราวอะไรบ้าง มีคำตอบเพราะล่าสุดนั้นหมอดูชื่อดังหมอปลายพระกระซิบที่เป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์กับท่านยมได้มาทำนายทายทักดูดวง 2 เดือนหลังจากนี้ ก่อนจะถึงสิ้นปี 2567 เรื่องดวงของเศรษฐกิจประเทศไทยเรื่องของปากท้องจากนี้ จะมีคนทะเลาะกันคล้ายๆกับมีม็อบอาจจะมีการประท้วงและจะมีเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยจะเป็นของหน่วยงานใหญ่ ที่จะจ่ายให้กับประชาชนตรงนี้น่ะจะทำให้ประชาชนมีปัญหามากๆในเรื่องของการจ่ายภาษีมากขึ้นเช่นจากเคยจ่ายแวต 7% ก็อาจจะเป็น 10-15% หรือ 17% คิดว่าเป็นเรื่องที่มีการคุยกันก่อนแต่ดวงน่ะมันจะขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ น่าจะมีการอนุมัติในช่วงปีหน้า ร้านที่อยู่ในห้างจะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่เราไม่สามารถเลือกได้ นอกจากเรานั้นจะต้องมากินที่ร้านอาหารที่ขายข้างนอกตามข้างทางแทน ถึงจะไม่โดนส่วนเรื่องของการกู้เงินจะมีชาวบ้านไปกู้เงินเกินลิมิตของตัวเองและทำให้ประเทศที่เป็นหนี้อยู่แล้วชาวบ้านก็จะเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้น คำว่าล้มละลายจะมีมากกว่าปีที่แล้วอีกประมาณ 2-3 เท่าตัวอันนี้น่ะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างจะเป็นห่วงใครที่จะเปิดธุรกิจค้าขายในห้างควรจะหลีกเลี่ยงเปลี่ยนมาดูพื้นที่ในตลาดหรือข้างทางแทนจะทำมาค้าขายดีขึ้นกว่าส่วนเรื่องของภัยธรรมชาติอีก2เดือนก่อนเข้าสู่ปี 2568 นี้ถ้าธาตุดินในเดือนพฤศจิกายนนี้ ยังไม่มาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วดินโคลนที่มากับน้ำท่วมเกณฑ์ดวงในเดือนพฤศจิกายนปลอดภัยแต่จะกลับมาลุ้นเสียวกันอีกทีในเดือนพฤษภาคม 2568 ปีหน้าแทนในเรื่องของน้ำภูเขาไฟและดิน